สุภาวาเลิศล้ำสิทธิเดชยามดีนั้นเอ่ย แม่นดิถีมงคล จังได้ย้องแย่งเต้าท่านเอ่ย นี่บาสีของพาเขา ทางข่าววานได้แต่งดีแล้ว แต่งปาดาดี ลวง สมควรแล้วสิยืนทวง งามบาดี อวยสวย สิอวยอานดอกองค์พร ให้แก่ผู้กาสี เวียนมาพอ พวกปี มาแล้ว ขอแก่คุณพระไตรแก้ว รัตนังได้พันโอ ท่านเอ่ย โปรดกุณาเย็นนอง พรแก้วได้สองถ้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงนะคะฟ้อนกสินาบูชาครูอีกรอบหนึ่งค่ะ
นำแนวทางชี้มนุษย์เจริญใส นำทางไปให้เห็นแจ้งคู่สู่อัน เป็นอาจารย์พาไปพาถึงฟัง หวังให้สิทธินั้นเป็นผู้มีปัญญา อาวิชชา บ่ดี อย่าให้มีในมโนใจตายหากความที่ให้ด้วยปัญญาอันผ่องใส สิสู่เส้นชัยความเจริญสมดัง นาทีปัญญาเสมอ คำสอนใส่เมืองพอเสมอปัญญาบ่มี เอาวิญญาณมาสั่งสมสอนสี พาเก้าความพ้น เป็นนาทีพันเขา นั่งเล่าให้นั่งเก่า วิทยาทุกสรรพสิ่ง ที่มีเราตั้งความเว้า เอาแนวทางเป็นแสงเทียนนำทาง ส่อง
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับฟ้อนกสินาบูชาครูของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ชมรมนาฏศิลป์ของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะ เจเนอเรชันใหม่ของเราด้วยเลยนะคะ ต้องบอกว่าผู้ร่ายรำทุกคนสวยเหลือเกินนะคะ แล้วก็น้องอ้นนี้ก็หล่อมากๆนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคุณครูธุรการนะคะ ที่อเนกประสงค์ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามค่ะ
โรงเรียนของเราคัดเลือกนักแสดงนะคะ ทุกท่านเป็นนางสาวนะคะ
ปรบมือหน่อยค่ะ วันนี้โสดทุกคนนะคะ วันนี้ไม่มีใครมีลูกนะคะ มาแบบสดๆ
ขอเรียนเชิญท่านผู้เกษียณทั้ง4ท่านถ่ายร่วมกับน้องๆหน่อยค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ
ค่ะ วันนี้ชุดสีส้มของเราจะไปตัดกันเลยนะคะ กับสีใช่ค่ะผ้าครามนะคะ
กับผ้าคราม
สีขาวนะคะ สวยงามมากๆ ต้องชื่นชมนะคะสำหรับคนออกแบบเครื่องแต่งกายนักแสดงของเราในปีนี้นะคะ ดูสวยนะคะ แล้วก็ เรียบหรูดูแพงมากๆนะคะสำหรับชุดนักแสดงในปีนี้นะคะ ออนซอนคุณครูน้องดีมนะคะ แล้วก็ลูกๆนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูทุกคนนะคะ วันนี้ทุกคนจัดเต็มนะคะ เพื่อพ่อครูแม่ครูนะคะ ที่เคารพยิ่งของเราทั้ง4ท่านนะคะ
แม้กระทั่งท่าถ่ายภาพก็เป๊ะเวอร์นะคะ
เป๊ะเวอร์ไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ
น้องดีมเนี่ยเขาอยู่ในทีมประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะเขาเป็นบรรณาธิการตรวจสอบ คำผิดคำถูกนะคะนี่ถ้าภาพไม่ผ่านเขาจะไม่ให้ประชาสัมพันธ์วารสารนั้นออกมาเผยแพร่เป็นอันขาดนะคะ
เป็นตัวแทนคุณครูจากทุกๆสายชั้นของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะ และขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะร่วมถ่ายภาพกับนักแสดงนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะท่านอัยการวีรศักดิ์สัตยธีรานนท์นะคะท่านประธานที่หล่อที่สุดนะคะในจังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็คณะผู้บริหารนะคะของอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ท่านดร.สันติหัตถีผู้อำนวยการโรงเรียนหลักเมืองมหาสารคามนะคะ ท่านดร.ชำนาญพินทุมานายกสมาคมผู้บริหารอำเภอเมืองนะคะท่านผู้อำนวยการวิรัตจันทริศค่ะ ท่านผู้อำนวยการสมยศพรเพ็งโรงเรียนอนุบาลมหาสารคามนะคะท่านผู้อำนวยการอัครพงศ์ศรีวงศ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านหนองเขื่อนช้างค่ะ ท่านผู้อำนวยการยายดาจันทนามท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกอกค่ะ
สดๆร้อนๆเลยนะคะคำสั่งเพิ่งออกนะคะ
ท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่านผู้ช่วยแล้วก็ท่านคุณครูสุภาวดีหัตถีค่ะ
วันนี้ท่านเป็นหลักเมืองเต็มตัวนะคะคุณนายสุภาวดีวันนี้ท่านมาในทีมสีเขียวนะคะ
เป็นหลักเมืองนะคะ
ไม่เห็นครับมันเป็นเลนซูมหลาย
จริงๆท่านผู้อำนวยการสมยศน่าจะสวมเสื้อสีเขียวด้วยนะคะแล้วครบทีมเลยค่ะ
เลนนะฮะ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะท่านผู้บริหาร
ท่านจะสวมไหมคะมีอยู่นะคะสูทสีเขียว
ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนะคะท่านคณ ผู้บริหารนะคะ และก็แขกผู้มีเกียรตินะคะ โต๊ะ VIP ของเราโต๊ะกลางนะคะ ทุกท่านวันนี้มาด้วยใจจริงๆ แล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวผู้เกษียณอย่าเพิ่งลงนะครับ ยืนครับอย่าเพิ่งลงครับเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกันครับ
แล้วเพิ่นก็จะมอบของนะคะ
ครับ
ท่านผู้เกษียณเราวันนี้ต้องเก็บภาพท่านหนักๆหน่อยนะคะ